ถ้าพูดถึง เอ ไอ ตอนนี้เนี่ยชื่อแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวก็ต้องเป็น NVIDIA แน่นอนใช่ไหมครับ หุ้นเขาก็ร้อนแรงแบบสุดๆ ไปเลย แต่เคยคิดกันไหมครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะเกาะกระแสความแรงของ NVIDIA ไปด้วย แต่ไม่อยากซื้อหุ้นตรงๆ ล่ะ มันจะมีวิธีอื่นอีกไหม บอกเลยว่ามีครับ แล้วก็น่าสนใจมากด้วย คำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เพราะเราจะมาเปิด เอ่อ เรียกว่าเป็นกล่องเครื่องมือทางการเงินชนิดพิเศษที่สร้างมาเพื่อ NVIDIA โดยเฉพาะเลยครับ ครับ ก็ตามหัวข้อเลย อีกหนึ่งวิธีในการลงทุนใน NVIDIA เครื่องมือที่ว่าเนี่ยเขาเรียกกันว่า Single Stock ETF ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ Single Stock ก็คือ ETF ที่ข้างในมีหุ้นอยู่แค่ตัวเดียวเพียวๆเลย ซึ่งก็คือ NVIDIA นั่นเอง เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไง ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ดูนะครับ สมมุติว่าเรามีกล่องเครื่องมือ แต่ในกล่องเนี่ยไม่ได้มีแค่ค้อนกับไขควงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีเครื่องมือแบบเฉพาะทางสุดๆสำหรับงานบางอย่างโดยเฉพาะเลย ซึ่ง ETF ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเป๊ะๆเลยครับ มันคือเครื่องมือพิเศษ ไม่ใช่การลงทุนแบบทั่วไป โอเค งั้นเรามาเปิดกล่องดูเครื่องมือชิ้นแรกกันเลย กลุ่มนี้คือเครื่องมือเร่งผลตอบแทนครับ ชื่อของมันก็คือ Leveraged ETF หน้าที่หลักของมันก็ตามชื่อเลยครับ คือออกแบบมาเพื่อขยายผลตอบแทนรายวันให้มันวูบวาบ หรือสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หลักการของมันเนี่ยจริง ๆ แล้วง่ายมากเลยนะครับ มันมี สอง ฝั่ง คือฝั่ง long กับฝั่ง short ถ้าเรามองว่าวันนี้ NVIDIA จะขึ้นก็ไปฝั่ง long ครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ย ถ้าหุ้นแม่ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ตัว ETF แบบ สอง เท่า ก็ตั้งเป้าจะให้ผลตอบแทนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย ในทางกลับกัน ถ้ามองว่า เฮ้ย วันนี้หุ้นน่าจะลงนะ ก็ไปฝั่ง short ครับ ถ้าหุ้นแม่ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ตัว ETF ก็จะทำกำไรให้ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ ทั้งหมดนี้มันคิดกันแบบวันต่อวันเท่านั้นนะครับ จบวันก็คือรีเซ็ตใหม่ และนี่ก็คือตัวอย่าง ticker ของ ETF ที่มีอยู่ในตลาดจริง ๆ นะครับ จะเห็นว่ามีให้เลือกครบเลย ใครสายขึ้นก็มีพวก NVDL NVDX ใครสายลงก็มี NVD NVDQ หรือแม้กระทั่งแบบที่มีเพดานกำไรขาดทุนหรือ Caps ก็ยังมีเลย ซึ่งต้องย้ำอีกทีนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับคนที่เทรดระยะสั้นจริง ๆ แบบว่าเก็งกำไรเร็วๆ เข้าเร็วออกเร็วเท่านั้นเลย เอาล่ะครับ เราเก็บเครื่องมือสำหรับสายซิ่งไปแล้ว ทีนี้มาดูเครื่องมือชิ้นต่อไปในกล่องกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาคนละเรื่องกับตัวแรกเลยครับ กลุ่มนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหากระแสเงินสดครับ คืออยากได้รายรับสม่ำเสมอจาก NVIDIA นั่นเอง แล้วมาสร้างกระแสเงินสดได้ยังไง กลยุทธ์หลักที่เขาใช้เนี่ยเรียกว่า covered call ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือกองทุนเนี่ยเขาจะไปขายสิทธิ์ในการซื้อหุ้น NVIDIA ในอนาคตให้กับคนอื่น แล้วก็เก็บค่าธรรมเนียมที่เรียกว่าพรีเมียมเข้ากระเป๋ามาก่อนเลย ซึ่งไอ้เจ้าเงินค่าพรีเมียมนี่แหละครับ ที่เขาเอามาจ่ายเป็นเงินปันผล หรือรายได้ให้กับคนที่ถือ ETF นั่นเอง ในกลุ่มนี้ก็มีตัวเลือกที่น่าสนใจหลายตัวเลยครับ อย่างตัวท็อปๆที่คนรู้จักกันก็เช่น NVDY ที่เน้นสร้างรายได้จาก Options แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย หรือถ้าใครอยากได้เงินเข้ากระเป๋าทุกสัปดาห์ ก็มี NVYY ที่จ่ายเป็นรายสัปดาห์เลยนะ หรือถ้าอยากได้แบบลูกผสม คืออยากได้ทั้งการเติบโตของราคาหุ้นด้วย แล้วก็อยากได้รายได้เสริมด้วย ก็จะมีตัว NVII เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ โอเคครับ เราดูของเล่นใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นกันไปแล้ว แต่ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดของเรื่องนี้แล้วนะครับ เพราะเครื่องมือพิเศษทุกชิ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับคำเตือนตัวโตๆที่ต้องอ่านและทำความเข้าใจให้ดีมากๆเลย ก่อนที่จะคิดหยิบมาใช้ คำเตือนข้อแรกและข้อที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไม่ใช่การลงทุนแบบซื้อแล้วถือยาวนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะ มันไม่ใช่ของสำหรับซื้อแล้วเก็บลืมเด็ดขาด มันแตกต่างจาก ETF ทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โดยเฉพาะกลุ่ม leverage เนี่ย มันมีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่อันตรายมากที่เรียกว่า Value Decay หรือการเสื่อมค่าตามเวลาครับ คือเพราะว่ามันคำนวณผลตอบแทนกันทุกวันใช่ไหมครับ พอตลาดมันผันผวนขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เวลาผ่านไปแค่ไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ ไอ้ความผันผวนนี่แหละครับ มันจะค่อยๆ กัดกินมูลค่าของกองทุนไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าหุ้นแม่จะกลับมาที่เดิมก็ตาม นี่คือเหตุผลหลักๆ เลยที่ว่าทำไมมันถึงเหมาะกับการเทรดสั้นๆ เท่านั้น แล้วกลุ่ม Income ล่ะ ปลอดภัยกว่าไหม ก็ต้องระวังเหมือนกันครับ เวลาเราเห็นว่ามันจ่ายปันผลสูงมากๆ อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะบางทีเงินที่จ่ายออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่กำไรจริง ๆ แต่มันคือการคืนเงินต้น หรือคืนเงินลงทุนของเรากลับมาให้ ซึ่งผลก็คือมูลค่าโดยรวมของกองทุนหรือ NAV มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ นั่นเอง และไม่ว่าจะเป็น ETF ตัวไหนในกลุ่มนี้นะครับ ทั้งหมดนำมาสู่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีแค่หนึ่งเดียวที่เหมือนกันหมด นั่นก็คือความเสี่ยงจากการกระจุกตัวครับ เพราะทุกอย่างทั้งผลตอบแทนและความเสี่ยง มันผูกติดอยู่กับชะตากรรมของบริษัทเดียวเท่านั้น ก็คือ NVIDIA ถ้าเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นกับบริษัทนี้ แน่นอนว่าผลกระทบมันก็จะเข้ามาแบบเต็มๆ ไม่มีหุ้นตัวอื่นมาช่วยพยุงหรือกระจายความเสี่ยงให้เลยแม้แต่นิดเดียว โอเคครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าในกล่องเครื่องมือนี้มีอะไรบ้าง และแต่ละชิ้นมีคำเตือนอะไรแปะอยู่คำถามต่อมาที่สำคัญมากก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเครื่องมือชิ้นไหนมันเหมาะกับเรา หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่เหมาะกับเราเลยก็ได้ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ถ้าเป้าหมายคือการทำกำไรระยะสั้น แบบซิ่งๆ เลยนะ ก็ต้องมองไปที่กลุ่ม leverage แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่อง value decay ให้ได้นะครับ แต่ถ้าเป้าหมายคืออยากได้กระแสเงินสดเข้ากระเป๋าสม่ำเสมอ กลุ่ม Income ก็คือคำตอบ แต่ก็ต้องไม่ลืมเช็คด้วยว่ามันเป็นกำไรจริง ๆ หรือเป็นแค่การคืนเงินต้น เห็นไหมครับว่าการเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายและสไตล์ของนักลงทุนแต่ละคนจริง ๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่สำคัญที่สุดเอาไว้ให้ไปคิดกันต่อ ว่าผลตอบแทนที่มันดูน่าดึงดูดใจมากๆเนี่ย มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่สูงมากที่ตามมาด้วยหรือเปล่า และที่สำคัญคือ เครื่องมือพิเศษเหล่านี้มันเหมาะที่จะอยู่ในกล่องเครื่องมือการลงทุนของแต่ละคน จริง ๆ หรือไม่ แน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เป็นข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด